คุณชูแวบครับ
มีอะไรฮะ
เรื่องจริงไหมฮะที่คุณเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของของเถื่อนนะครับ
จริงไหมฮะจริงไหมฮะ
ของเถื่อนอะไรผมไม่รู้เรื่อง
ขอความจริงด้วยค่ะ
ผมพูดความจริงอยู่แล้วผมไปที่ไหนผมก็พูดความจริงหมดแต่ทุกคนนะเขากลัวผมเองเขากล้าพูดความจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอ้โหผมอายุหกสิบห้าแล้วผมไม่มีเวลามาโกหกหรอก
เดี๋ยวนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องไอ้สีเทาอะไรนี่คุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบ้างครับ
สีเทาใช่ผมเคยทำผมเคยขายปูน มันเป็นธุรกิจสีเทาเหมือนกันคุณเห็นปูนสีขาวเหรอผมไม่ได้ขายปูนขาวผมขายปูนก่อสร้าง
มันไม่ใช่ครับแบบแบบคุณไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องเรื่องพวกนี้หรือเปล่าธุรกิจนะครับ
ธุรกิจสีเทาอะครับผม
ผมว่าให้คุณไป
ยาเสพติดอะครับ
คุณไปถามคนอื่นดีกว่านะคุณไปถามคนอื่นดีกว่าอย่ามาถามอะไรผมผมมาวันนี้เพราะประเด็นนี้เขาจะกล้าพูดหรือเปล่าผมไม่รู้ผู้ชายพอผมอายุหกสิบห้าผมอายุหกสิบห้าแล้ว
หกสิบห้าแต่เหมือนคุณพูดอะไรคุณเหมือนจะปิดบังด้วยนะครับ
ผมเคยปิดบังเหรอจำได้ไหมครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมเข้าไปทลายผมนั่งอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหมเห็นไหม
ทลายอะไรครับผม
เอ้าจอมปลวกไง
ตอบเอาฮานะครับเนี่ยท่านเนี่ย
อะอะไรนะเอา
ตอบเอาฮานะครับ
ตอบเอาเอาจริงคุณรับผิดชอบผมไหมล่ะ นี่เข้าไปครึ่งตัวเนี่ย